สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ไทยยืมวัคซีนแอสตราจากสิงคโปร์ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสี่ร้อย โดสส่งมาถึงเสาร์นี้ วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกสี่ นายธานีแสงรัตน์ อธิบดีกรมสารสนเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวถึงความคืบหน้าการแลกเปลี่ยนวัคซีนระหว่างไทยและสิงคโปร์ว่าได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีแล้วและวัคซีน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสี่ร้อย โดสจะมาถึงไทยในช่วงสุดสัปดาห์นี้นายธานีกล่าวว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกสี่ คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเรื่องการรับมอบวัคซีนแอสตราเซเนกา หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสี่ร้อย โดสจากรัฐบาลสิงคโปร์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือระหว่างไทยกับสิงคโปร์ในการแลกเปลี่ยนวัคซีนระหว่างกันเพื่อสนับสนุนการรับมือกับสถานการณ์โควิดของทั้งสองประเทศบนหลักการว่าไทยจะส่งมอบวัคซีนคืนแก่สิงคโปร์ในภายหลังในโอกาสเดียวกันนี้สิงคโปร์ยังมอบชุดตรวจแอนติเจน Rapid Test จำนวน สองแสน ชุดและการเก็บตัวอย่างเยื่อบุโพรงจมูกจำนวน ห้าแสน ชุดแก่ไทยโดยในชั้นนี้วัคซีนและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ดังกล่าวมีกำหนดส่งถึงไทยในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกสี่ โดยจะมีการส่งมอบแก่ฝ่ายไทยที่สนามบินสุวรรณภูมิการเจรจาแลกเปลี่ยนวัคซีนกับสิงคโปร์เป็นอีกบทบาทเชิงรุกของกระทรวงการต่างประเทศในการแสวงหาวัคซีนจากแหล่งต่างๆทั่วโลกเพื่อรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยโดยก่อนหน้านี้กระทรวงการต่างประเทศได้บรรลุความตกลงแลกเปลี่ยนวัคซีนในลักษณะดังกล่าวกับภูฏานได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกา หนึ่งแสนห้าหมื่น โดสเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ